สวัสดีครับมาโม Channel นะครับวันนี้พาเพื่อนๆนะครับมาเล่นเกม Lies of P นะครับซึ่งเป็นเกมแนว Souls นะครับเพื่อนๆตอนนี้ผมอยู่หน้าประตูบอสแล้วนะครับเกมนี้คล้ายๆกับเกม Elden Ring เลยนะครับคล้ายๆกันเลยถ้าเพื่อนๆเคยเล่นเกม Elden Ring ก็จะสามารถเข้าใจเกมนี้ได้ง่ายนะครับเกมนี้ สามารถที่จะเรียกเพื่อนมาได้นะครับด้วยการใช้ Star Factor นะครับแต่ใน Elden Ring ใช้ ผงธุลีนะครับเพื่อนๆเนี่ยครับตรงนี้ เรียกได้นะครับมันก็จะมาช่วยเราสู้กับบอสนะครับเพื่อนๆแล้วก็พื้นเพของเรื่องนี้ประมาณว่าหุ่นยนต์นะครับก็คือหุ่นกระบอกนี่แหละครับได้มีการนำเออร์โก้ซึ่งเป็นสายแร่นะครับสายแร่ผมเรียกว่าถ่านแล้วกันมันมีพลังงานในตัวเองนะครับ มันเอามาใส่ในหุ่นกระบอกและทำให้หุ่นกระบอกมีชีวิตนะครับซึ่งบทบาทของเราก็เป็นพินอคคิโอนะเพื่อนๆ พินอคคิโอนะครับซึ่งเป็นหุ่นยนต์ดีที่ถูกสร้างมาจากผู้สร้างนะครับผู้สร้างหุ่นยนต์ แล้วก็ช่วยเหลือ คนที่ยังรอดชีวิตอยู่แต่จริงๆแล้ว มนุษย์นี้โดนหุ่นยนต์ก่อกบฏตายหมดเลยนะครับเพื่อนๆไม่เหลือเลยเนี่ยเห็นไหมครับโอกาสรอด ดูคนนี้ได้ปีน โอ้โหปีนบันไดตายน่าสงสารมากเลยเพื่อนๆเห็นไหมครับ ตายโหดมาก ก็เนี่ยครับแล้วมนุษย์เนี่ยแปลงเป็นปีศาจด้วยนะครับผมก็ประมาณเรียกว่าซอมบี้แล้วกันนะครับจะได้เข้าใจง่ายๆเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าบอท แล้วก็มันความบอทของตัวที่ว่าเป็นผงธุลีที่ว่าเป็นเพื่อนนะครับ ธุลีเถ้าถ่านที่เข้ามาช่วยเราโดยการใช้ Star Fragment นะครับที่วางไว้ตรงนี้บท Star Fragment ลงไปนะเพื่อนๆบอทมันเก่งไหมเดี๋ยวมาดูกันนะมันชื่อ Spectre นะครับเพื่อนๆเวลามันเข้าไปช่วยเรา เนี่ยครับเราใช้ Star Fracture เพื่อนๆเห็นไหมครับ บดแล้วก็ใส่ลงไปนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ แล้วทีนี้เพื่อนเราก็จะเข้าไป ในห้องนะครับออกไปปรากฏในห้องนะครับแต่ใน Elden Ring มันเดินตามเรามาเลยนะ <laughs> โอเคนะครับเข้าไปดูกัน ผมพยายามจะใช้พลังพิเศษนะเพื่อนๆแต่ถ้าไม่ไหวจริงๆผมอาจจะขอใช้อาวุธหน่อยนะครับก็คือ อุปกรณ์เสริมนะครับอย่างเช่นพวกระเบิดพวกอะไรอย่างเงี้ยผมต้องขอใช้หน่อยนะครับ อันนี้เราไม่รู้ว่าเจอบอสชื่ออะไรนะครับแต่ว่า มันมีบอสร่างสองด้วยนะเพื่อนๆโหดนะครับ เกมนี้เรียกหุ่นพวกหุ่นกระบอกว่า puppet นะครับเพื่อนๆอุ้ย โอ้โห เวทีของฉัน ตัวใหญ่มาก วิวัฒนาการเป็นจริง โอ้โหมันเป็นแชมเปี้ยนน่ะ ทำไมตัวมันใหญ่อย่างเงี้ย โอ้โห ถ้าโดนมันทีนึงพลังลดขนาดไหนวะเนี่ย โอ้ยเดี๋ยวใจเย็น Champion Victor นะครับ นะเพื่อนๆ โอ้โหตัวใหญ่มาก เฮ้ยลบ ไม่รู้มีร่างสองหรือเปล่าเพื่อนๆอ้ายลบโอ้ยโดน โอ้ยถ้ามันขึ้นแสงอย่างนี้นี่พลังมันโจมตีมันค่อนข้างสูงนะครับเพื่อนๆ โอ้ เดี๋ยวผมเอาอัดพลังแป๊บหนึ่ง เฮ้ยลบ ลบลบลบ อุ้ยเกือบ โดน ช่วยหน่อยช่วยหน่อยสเปกเตอร์ เรียบร้อย ร่างสองแน่ๆเลยเพื่อนๆโอ้โหมันอัดน้ำยานี้เข้าไปว่าแล้ว แข็งแกร่งขึ้นแน่เลยอะ ก็คือร่างสองนั่นแหละเพื่อนๆเหมือน Elden Ring เลย Elden Ring ก็ร่างสองนะครับ มาเลเนีย แห่งดาบมิเคล่า โอ้ยเดี๋ยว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 โอ้โห เฮ้ยโอ้โห หลบสิ โอ้โห ผม เข้าทุลีผม หลบหลบสิโอ้โหไม่หลบ กำปั้นมันหนักจริงๆอะหลบหลบ อือหือ โอ้โหหลบสิ ไม่หลบเลยอะ โอ้โหบังอาจรังแกเพื่อนบังอาจรังแกสเปกเตอร์ฉัน แก เฮ้ยลบ โอ้โห ลบลบ อีกนิดเดียวมันก็ตายแล้วนะครับเนี่ยมันขึ้นแสงอย่างนี้เพื่อนๆระวังนะครับ ตายไปซะ Champion Victor นะครับ
Why be humble? I am evolved.
มันบอกว่ามันเหนือมนุษย์อีกอะ เหนือมนุษย์ทั่วไปอุ๊ย ตัวอะไรแทงอะ โห อะไรวะน่ะ อ๋อคนที่อยู่เบื้องหลังแน่ๆเลยเพื่อนๆที่ทำให้หุ่นยนต์ก่อกบฏนะครับ โอ้โหเราต้องสู้กับไอ้ตัวหนามนี้แน่เลยไม่รู้ผู้ชายคนนี้คือใครนะครับเพื่อนๆนี่แหละครับคือคนที่อยู่เบื้องหลังของเหตุการณ์ที่ทำให้หุ่นยนต์มันเกิดการก่อกบฏนะครับ
I'm surprised you defeated Victor.
ไซมอนมานัส
Geppetto's creations are truly marvelous. Ah, but where are my men? I've known your father for a long time.
มันสร้างปีศาจนี้ ด้วยอ่ะเพื่อนๆโอ้ โห
Geppetto didn't understand that the petrification disease
เนี่ย Geppetto นะครับเป็นผู้สร้างนะครับเป็นผู้ต้นทำกำเนิดหุ่นยนต์ที่ดีนะ
can strengthen humankind.
ก็คือพินอคคิโอเรานี่แหละ
Locks into conventional thinking, I'm afraid.
ครับแล้วก็หุ่นยนต์ตัวอื่นด้วย
But even he can't stop such a magnificent discovery.
แต่เจ้าไซมอนเนี่ยมันเปลี่ยน ให้หุ่นยนต์เป็นกลายเป็นหุ่นคลั่งนะครับแล้วก็ฆ่าคนไม่เลือกเลยอะ
It's the door to a new world.
เพื่อนๆ
You've seen this. What do you suppose our cure has?
เคียวเราต้องการจะรักษา
I have to admit some surprise. I didn't expect you to be as rational as we. I'm sorry I underestimated you for being a puppet.
ว่าแล้วมันไม่ได้สนใจหุ่นยนต์นะครับเพื่อนๆ
You're open-minded enough to hear the truth. The disease does not signify death.
โอ้โหโ
It's the process.
รคระบาดด้วยเหรอเนี่ย
A purified human who overcomes the petrification. The essence our undertaking is to...
มันมีการวิวัฒนาการขึ้นมา เพื่อนๆ
Ergo's power can do. We already have the means to control that power.
เราต้องการพลังไว้เพื่ออะไรเนี่ย มันควบคุมไม่ได้หรอก
Power beyond your imagination.
ความคลุ้มคลั่งขนาดนี้
So while you wallow and are welcome to come to the island and witness our triumph.
ต้องการจะครอง โลกแน่ๆเลยผมว่า
<sighs> Maybe the keep your chin up, puppet.
ยังไงเราก็จ้องที่จะต้องทำลายมันให้ได้ เอาไอ้หนามนั่นลงมาสู้ดิมะไอ้หัวหนามมาดิมะ เราฆ่ามันได้แล้วนะครับแชมเปี้ยน มาสิ ตรงนี้นะครับ Stargazer นะเพื่อนๆ คล้ายๆกับจุดขอพรนะครับใน Elden Ring อ่ะเพื่อนๆ คล้ายๆกันเลย เราสามารถวาร์ปไปยัง Stargazer อันไหนก็ได้นะครับ แล้วก็เรานั่งพักแล้วเราจุดขอพรเราก็จะเลือดเพิ่มอะไรเพิ่มนะครับเพื่อนๆ ผมต้องไปที่อีกประตูหนึ่งนี่เนาะ โอเคนะครับ เรารู้แล้วนะครับว่าใครอยู่เบื้องหลังในเรื่องนี้นะครับ ชื่อไซมอนนะเพื่อนๆ โอเค ยังไงฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ผมกับ Mamo Channel ด้วยนะครับเพื่อนๆ วันนี้ผมฝากเพื่อนๆนะครับสำหรับเกม Elden Ring นะครับ <laughs> ไม่ใช่นะครับ เป็นเกม Lies of P นะครับเพื่อนๆ ซึ่งลักษณะตัวเกมคล้ายๆกับ Elden Ring มากเลยนะครับ ยังไงเพื่อนๆก็เข้ามาเล่นได้ ผมก็ว่าก็สนุกไปอีกแบบนึงนะครับ ดูมันย้อนเป็นอนาคตกว่าของ Elden Ring นะครับ แต่ผมรู้สึกความหลากหลายของ Elden Ring มีเยอะกว่านะครับเพื่อนๆ อันนี้ใช้ประตูนี้ได้ปะอ๋อ ได้จริงๆด้วย ไปดูว่าเปิดไปแล้วเจออะไร อ๋อ Sophia อันนี้ที่โบสถ์แน่เลยเพื่อนๆทำความเคารพ อ๋อมี Stargazer ตรงนี้อีกอันหนึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวผมไปดูใต้ห้องนั้นหน่อย ไม่รู้มันมีอะไรหรือเปล่า เดี๋ยวค่อยไปสำรวจอีกทีนึง แล้วก็เดี๋ยวถ้ามีบอสตัวไหนที่มันเก่งๆอีกเดี๋ยวจะอัดมาให้เพื่อนๆดูอีกนะครับเพื่อนๆ โอเคนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยอย่างที่บอกนะครับเพื่อนๆ เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ